แม้จะมีการจดทะเบียนตามกฎหมายขึ้นมาหรือไม่จดทะเบียนตามกฎหมายถ้ามีการกระทำความผิด ต้องรับผิดชอบส่วนเงิน ที่นำมาจากต่างประเทศนั้น ผมเรียนไว้ตั้งหลายปีแล้วจะเป็นองค์กรเอกชนที่นำเข้ามานะครับในบางประเทศเนี่ยขับไล่ออกไปเลยอย่างเช่นเขมรเนี่ย ขับไล่ เอ็น จี โอ ของฝั่งสหรัฐอเมริกาออกไปเลยนะครับการจะบอกกฎหมายเพิ่มเติมมีประโยชน์ไหม ผมว่าแก้ไขระเบียบง่ายกว่าถ้าจะทำอ่ะ นะก็แก้ไขระเบียบเพิ่มเติมมีบทลงโทษเพิ่มเติมแค่นั้นเองไม่ต้องมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา เพราะมันเป็นการซ้ำซ้อนเรื่องของมูลนิธิและของสมาคมนะครับและมันจะชัดเจนมากขึ้นจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำเพราะปัจจุบันนี้องค์กรเอกชนเนี่ยหรือ เอ็น จี โอ เนี่ย นะครับหลายองค์กรไปรับเงินจากต่างประเทศแล้วมาเคลื่อนไหวทางการเมืองในการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย จึงทำให้เกิดปัญหาลักษณะเช่นนี้ขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่ม เอ็น จี โอ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด องค์กร นะครับที่คราวนี้มีการไล่ชื่อออกมาเคลื่อนไหวมีพรรคการเมืองของพวกเขาก็เรียกร้องที่จะคัดค้าน ไม่ให้มีการออกกฎหมายควบคุม เอ็น จี โอ มันเกิดอะไรขึ้นฮะ หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรเครือข่ายค้านกฎหมายร่างคุม เอ็น จี โอ ฮะชี้จำกัดสิทธิเสรีภาพของการชุมนุม นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรเครือข่ายร่างกฎหมายนะครับผนึกกำลังคัดค้านร่างกฎหมายควบคุม เอ็น จี โอ ของรัฐบาลโดยมีการออกแถลงการในหัวข้อประชาชนต้องมีสิทธิเสรีภาพ ในการร่วมชุมนุมทางสังคมเพื่อร่วมกำหนดอนาคต ตนเองในการพัฒนาประเทศพร้อมคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างถึงที่สุด เครือข่ายคัดค้านกฎหมายควบคุมภาคประชาชนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรได้รวมตัว กันคัดค้านกฎหมายควบคุม เอ็น จี โอ หรือใช้ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติ การดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร นะครับที่รัฐบาลเพิ่งได้ให้ความเห็นชอบ กฎหมายฉบับนี้เมื่อวันอังคารที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาโดยกลุ่มคัดค้าน เครือข่ายคัดค้านร่างกฎหมายควบคุมร่างประชาชนภาคประชาชนได้ออกแถลงการ ร่วมกันในหัวข้อประชาชนต้องมีสิทธิเสรีภาพ นะครับรวมกลุ่มทางสังคมเพื่อร่วม กำหนดอนาคตของตนเองในการพัฒนาประเทศพร้อมชี้ว่าร่างกฎหมายดังกล่าวของรัฐบาลมีเจตนาและเนื้อหา ต้องการควบคุมกำกับการเข้าข่าย นะฮะคุกคามรวมกลุ่มของประชาชนในรูปทุกรูปแบบโดยอ้างหลักของการจัดระบบกลุ่มองค์กรทางสังคมในประเทศ ให้มีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับซึ่งแถลงการดังกล่าวมีข้อกำหนดดังนี้ นะครับการเสนอพระราชบัญญัติ กิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรของทางรัฐบาลตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับได้อ้างว่าองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรและองค์กรภาคประชาชนทั่วประเทศทำหน้าที่ทำงานเพื่อประโยชน์สาธารณะขาดธรรมาภิบาลไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่มี มีการแอบเรื่องของจิตอาสามีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจึงต้องมีการควบคุมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยท่ามกลางเสียงคัดค้านของภาคประชาชนทั่วประเทศ จึงแสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจใยดีต่อเหตุการณ์ที่ภาคประชาชนพยายามนำเสนอ เพื่อให้รัฐบาลได้พิจารณาทบทวนแนวคิดในการตรากฎหมายฉบับดังกล่าวนะครับ ด้วยเห็นว่ากฎหมายไม่สอดคล้องกับสิทธิเสรีภาพของกลุ่ม นะครับและก็เป็นที่ประจักษ์ว่าร่างกฎหมาย นะครับพระราชบัญญัติดำเนินกิจการองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรมีเจตนาและเนื้อหาควบคุมกำกับ การคุกคามกลุ่มภาคประชาชนทุกรูปแบบ นะครับนอกจากนี้ก็มีการระบุว่ายังกำหนดมาตรการบังคับโทษโดยกำหนดให้ในกรณีที่องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรไม่ต้องดำเนินการหากฝ่าฝืนข้อห้ามดังกล่าวอาจถูกสั่งให้หยุด นะครับเพื่อดำเนินกิจกรรมหรือยุติการดำเนินการได้และกำหนดโทษปรับทางอาญาสำหรับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรและผู้รับผิดชอบหากไม่หยุดกิจกรรมหรือยุติการดำเนินการหลังจากที่ได้รับคำสั่ง นะครับซึ่งขณะเดียวกันองค์กรที่แสวงที่ ไม่แสวงหาผลกำไรเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเช่นชื่อวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งวิธีการดำเนินการแหล่งที่มาของทุน และการรายชื่อผู้รับผิดชอบและห้ามไม่ให้ดำเนินงานกระทบต่อความมั่นคงของรัฐการดำเนินการที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม หากได้รับเงินจากต่างประเทศต้องชี้แจง ชื่อแหล่งทุนในต่างประเทศ นะครับบัญชีธนาคารที่จะรับเงินจำนวนเงินที่จะได้รับวัตถุประสงค์ของการนำเงินไปใช้จ่ายต่อนายทะเบียนต้อง รับเงินผ่านบัญชีของธนาคารที่แจ้งไว้ต่อนายทะเบียนต้องใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งต่อนายทะเบียนและต้องไม่ใช้เงินเพื่อดำเนินการในกิจกรรมในลักษณะการแสวงหาอำนาจรัฐหรือเอื้อเฟื้อประโยชน์นะครับพรรคการเมืองจัดทำบัญชีรายชื่อรายจ่ายในแต่ละรอบปีปฏิทินและเปิดเผยบัญชีรายรับรายจ่ายดังกล่าวต้องเก็บรักษาบัญชีรายรับรายจ่ายนั้นไว้สามารถตรวจสอบได้เป็นเวลาถึงสามปี ในเชิงงานวิเคราะห์ง่ายๆเลยพรบการดำเนินกิจการขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเป็นร่าง ที่รัฐบาลเห็นชอบแล้วก็ทั้งนำนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนั้นนะครับประเด็นหลักเลยก็จะออกเป็นผ่าน เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มีการออกกฎหมายขึ้นมานะครับกฎหมายขึ้นมาก็ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรก่อนแล้วก็ผ่านวุฒิสภา ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้กลุ่มองค์กร NGO ที่เสียผลประโยชน์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด องค์กร ก็แสดงท่าทีคัดค้านล่ารายชื่อในการคัดค้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะ ตอนนี้ข้อกำหนดดังกล่าวจะส่งผลทำให้ต้องมีการควบคุมองค์กร NGO หรือองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไรแต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ย มันมีความจำเป็นจะต้องมีการออกกฎหมายลักษณะเช่นนี้อีกหรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ย้ำเป็นรอบที่สองนะครับการล่ารายชื่อครั้งนี้กลุ่มองค์กรเหล่านี้เสียผลประโยชน์นะครับประเด็นที่น่าสนใจกลุ่มองค์กรเหล่านี้ ทราบว่านะ ส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนนะครับเป็นสมาคม เป็นมูลนิธินะครับซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีกฎหมายลักษณะดังกล่าวแล้วนะครับส่วนที่ว่าเงินมาจากต่างประเทศเอาไปใช้ประโยชน์ไม่แสวงหาผลกำไรของโลกของรัฐเนี่ย มันอยู่ในกฎหมายของสมาคมแล้ว นะครับ จะไปออกกฎหมายเพิ่มเติมอีกทำไม มีเพียงแต่มีการแก้ไขพระราชบัญญัติของสมาคมการจดทะเบียนนิติบุคคล ที่ไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยเพิ่มเติมแค่นี้เองคือสมาคมกับมูลนิธิเพิ่มเติมนะฮะระเบียบเพิ่มเติมข้อห้ามเพิ่มเติมก็แค่นั้นเองไม่ได้มีเรื่องยุ่งยากอะไร แต่กลุ่มองค์กรที่มีการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่อ้างว่าเป็นพีมุบบ้างองค์กรโน่นนี่นั่นองค์กรสมัชชาคนจนบ้างเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมา โดยไม่มีการจดทะเบียนตามกฎหมาย นะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีการจดทะเบียนตามกฎหมายขึ้นมาหรือไม่จดทะเบียนตามกฎหมายถ้ามีการกระทำความผิด ต้องรับผิดชอบส่วนเงิน ที่นำมาจากต่างประเทศนั้น ผมเรียนไว้ตั้งหลายปีแล้วจะเป็นองค์กรเอกชนที่นำเข้ามานะครับในบางประเทศเนี่ยขับไล่ออกไปเลยอย่างเช่นเขมรเนี่ย ขับไล่ NGO ของฝั่งสหรัฐอเมริกาออกไปเลยนะครับการจะบอกกฎหมายเพิ่มเติมมีประโยชน์ไหม ผมว่าแก้ไขระเบียบง่ายกว่าถ้าจะทำอ่ะ นะก็แก้ไขระเบียบเพิ่มเติมมีบทลงโทษเพิ่มเติมแค่นั้นเองไม่ต้องมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา เพราะมันเป็นการซ้ำซ้อนเรื่องของมูลนิธิและของสมาคมนะครับและมันจะชัดเจนมากขึ้นจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำเพราะปัจจุบันนี้องค์กรเอกชนหรือ NGO เนี่ย นะครับหลายองค์กรไปรับเงินจากต่างประเทศแล้วมาเคลื่อนไหวทางการเมืองในการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย จึงทำให้เกิดปัญหาลักษณะเช่นนี้ขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
แส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน